สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงวันนี้ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะเข้าสู่เดือนใหม่ละค่ำคืนวันพฤหัสฟุตบอลยุโรปยังมีให้ลุ้นกันเหมือนเดิมวันนี้เป็นโปรแกรมของยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเดี๋ยวเราไปที่ซิตี้กราวนะครับเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนออ่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับมิดทิลแลนด์นะครับเป็น matchday ที่สองของยูโรปาลีกละนะครับก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะจะเข้ามาแชร์เข้ามาแลกทัศนะได้หมดนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอนะครับฝากไว้ด้วยอ่ะผลงานของทั้งคู่นะครับถ้าเอาเฉพาะในยูโรปาลีกเกมแรกเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกไปเสมอเบติส สองสอง จริงๆเนี่ยเกือบจะได้สามแต้มอยู่แล้วครับมาโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมฟอร์มหลังไม่ค่อยดีนะครับตัดห้าเกมหลังสุดทุกรายการพรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพยูโรปาลีกฟอเรสต์ไม่ชนะเลยนะครับโอ้โหนายแอนรับงานต่อจากทางด้านนูโน่เอสปิโตซานโตผลงานยังไม่ดีครับอ่ะนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์หนึ่ง นะครับส่วนมิดทิลแลนด์ครับทีมดังจากเดนมาร์กครับก็รั้งอันดับสองของลีกนะนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะแรนเดอร์ เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดชนะไปถึงสี่นะครับแพ้หนึ่งแล้วก็เกมแรกในยูโรปาลีกเปิดบ้านชนะสโตมการ์ดสองประตูต่อศูนย์นะครับอ่ะถ้ามองในเรื่องของประสบการณ์ในเวทียุโรปก็ต้องบอกว่ามิดทิลแลนด์ทีมทีมใหญ่ทีมดังเดนมาร์กเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับบางปีเล่นแชมเปี้ยนลีกบางปีเล่นยูโรปาลีกแต่ก็เป็นขาประจำในเวทียุโรปส่วนฟอเรสต์ก็ครั้งนี้ได้กลับมาเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกถ้าดูชื่อชั้นตัวนักเตะก็ต้องบอกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์อาจจะดูเหลื่อมๆกว่าแต่ทีนี้ปัญหาของฟอเรสต์คือฟอร์มการเล่นที่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับหลังจากที่เปลี่ยนแปลงตัวโค้ชอ่ะมาวันนี้สำหรับ Nottingham Forest นะครับตัวเจ็บๆก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะครับก็มีทางด้านโอไลน่านี่แบ็คแบ็คขวาตัวหลักเลยดักกลาสลุยอ่ะแล้วก็รวมไปถึงแนวรับอย่างทางด้านมูริโลด้วยนะครับเกมรุกอย่างอาโวนิยี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนมิดทิลแลนด์ชุดนี้ครับข้างหน้าเนี่ยใช้ทางด้านฟันคูรินโยแล้วก็มีทางด้านจูเนียร์บรูมาโดนะครับเกมตรงกลางเนี่ยอ่าฟิลิปเบลลิงนะครับอดีตนักเตะบอลหมัดตอนนี้ย้ายมาเล่นกับทางด้านมิดทิลแลนด์นะครับส่วนเจ้าบ้านฟอเรสนะครับดูจากตรงนี้ก็เชื่อว่าเป็นนัดสำคัญนะครับกลับมาเล่นในบ้านก็ต้องการเก็บผลการแข่งขันให้ได้ต้องการชนะเลยนะครับข้างหน้าใช้อีกอร์เชซุสครับมิดฟิลด์ฮัสซันโอดอยนะครับมีทางด้านมอร์แกนกิฟไว้เป็นตัวชูโรนะครับส่วนตรงกลางอเลสแอนเดอร์สันซองกาเล่อ่ะแนวรับก็จะใช้ทางด้านโมราต้าแทนมูริโลจับคู่กับมูรินโควิดแบ็กก็เป็นดิโกวิลเลียมกับซินเชนโกประตูเป็นแมตต์เซลเหมือนเดิมนะครับอ่ะถึงว่าถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีนะครับสำหรับทางด้าน Nottingham Forest แต่วันนี้ขอซื้อใจอีกหนึ่งเกมน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยเจอมิดทิลแลนด์นะครับก็อาจจะไม่ได้แกร่งสักเท่าไหร่ถ้าเล่นตามระบบของตัวเองนะถ้าไม่ติดประมาทหรือถ้าไม่ เล่นหลังรั่วจนเกินไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าวันนี้ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะชนะมิดทิลแลนด์ไปได้นะครับหนึ่งลูกมีแน่ครับให้ลุ้นไปที่เม็ดที่สองเชื่อว่านอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะทำได้ครับส่วนอีกคู่นึงผมเลือกเกมที่กรุงโรมนะครับโรม่ากับทางด้านลิวนะฮะโรม่าฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทในเกาโชดีมากๆอ่ะเล่นในบ้านก็เชื่อว่าน่าจะชนะลิวลิวฤดูกาลนี้เสียตัวหลักไปเยอะผมเชื่อว่าการมาเยือนที่กรุงโรมไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเชื่อว่าโรม่าน่าจะเอาชนะทางด้านลิวไปได้เช่นกันนะครับค่ำคืนวันพฤหัสที่สองตุลาคมในศึกยูโรปาลีกชอบสองทีมเจ้าบ้านครับเอกมะขาวชี้ชัดปันลงไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์กับโรม่านะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับพูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ